ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนจากอำเภอศรีเชียงใหม่นะคะ สู่อำเภอท่าบ่อนะคะ เป็นถนนเชื่อมต่อระหว่างตำบลต่อตำบลนะคะ นี่ก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ดูนะคะ ทุกคน เป็นถนนที่สะอาดสวยงาม แล้วก็มีแถวนี้ถนนสวยทุกจุดเลยนะคะ ถนนสวยทุกจุดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นสี่เลนนะคะ ตรงนี้จะเป็นสี่เลนนะคะ ทุกคน จะมีแท่งบารีเออร์อยู่ตรงกลางด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตรงนี้แท่งบารีเออร์จะมีลายห่างๆกันหน่อยนะคะ แต่ว่าลายตามถนนนี่สวยงามทุกจุดเลยนะคะ เหมือนกันแทบทุกจุดเลยค่ะทุกคน ถนนเส้นนี้จะสวยมาก สวัสดีและก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตรีสาวลาว สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านค่ะ ตอนนี้ตรีก็ยังอยู่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่นะคะ ตอนนี้อยู่ริมแม่น้ำโขงนะคะ กับบรรยากาศลมพัดเย็นๆนะคะ แม่น้ำโขงขึ้นเยอะนะคะ มากเยอะเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เพราะว่าแม่น้ำโขงเป็นสีแดงอย่างนี้ เพราะว่าฝนจะตกทางเหนือนะคะ ฝนจะตกทางเหนือ แล้วก็ทำให้แม่น้ำโขงนี้เพิ่มมากขึ้นนะคะ น้ำเพิ่มขึ้นก็นะคะ อันนี้จะเป็นเพิ่นเรียกว่าอะไรนะ ปลากระสังนะคะ ปลากระสังหรือว่าประมงนะคะ เพิ่นว่าประมง ประมาณว่าประมงนี่แหละค่ะ ที่ตรีได้ยินเพิ่นว่าประมง ประมงอะไรนี่แหละ ประมงน้ำของ น้ำโขงนะคะ ประมงน้ำโขง อันนี้วิธี นี่จะเป็นกระสังหรือว่าเรียกง่ายๆว่ากระสังเลี้ยงปลานิลนะคะ กระสังเลี้ยง เพิ่นเลี้ยงปลานิลนะคะ ตรงนี้นะคะ วิธีการเลี้ยงปลานิลของเพิ่นนะคะ ของพ่อแม่พี่น้องแถวนี้นะคะ คือการทำประมงเลี้ยงปลากระสังใส่แม่น้ำโขงนะคะ ตรีก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงให้ถูกนะคะ ถ้าตรีพูดผิดตรีก็กราบขอโทษขออภัยนะคะ เป็นภาษาบ้านๆตรีก็คือเพิ่นเลี้ยงปลากระสังนะคะ ปลากระสังใส่ล่องแม่น้ำโขงนะคะ คือเป็นอาชีพหนึ่งนะคะ ที่ใช้แม่น้ำโขงเป็นหลักนะคะ อันนี้จะเป็นอาชีพหนึ่งที่ใช้แม่น้ำโขงเป็นหลัก ปลาที่เพิ่นว่าปลาอยู่น้ำไหลนี่ ปลาจะมัน แล้วก็เนื้อจะแน่น อร่อยนะคะ อร่อย ไม่เหมือนปลาน้ำขังนะคะ ปลาน้ำขังมันจะออกคาวๆนิดนึงนะคะ ปลาน้ำขัง แต่ว่าคาวๆกุยๆดินนะคะ ก็คาวๆแล้วมันเป็นกุยๆอยู่ดินหนอง เพราะว่าเป็นน้ำไม่ไหลนะคะ ถ้าเป็นหนอง อันนี้เพิ่นเลี้ยงใส่น้ำไหลนี่ปลาจะไม่ค่อยคาว ปลาจะมัน แล้วก็เนื้อก็นุ่มดีนะคะ สาที่ตรีเคยกินมานะคะ กินแบบเปรียบเทียบใส่ระหว่างปลากระสังกับปลาเราเลี้ยงในหนอง การกินจะ มีความแตกต่างกัน ความอร่อยจะมีความแตกต่างกัน ถ้าเลี้ยงใส่น้ำไหลแบบนี้โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ น้ำปลาเนื้อแน่นอร่อย แล้วก็มันด้วยนะคะ อันนี้เพิ่นสงสัยเพิ่นจะให้หัวอาหารปลานะคะ ทุกคน โดยใช้แม่น้ำของนี่เป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ หรือว่าเพิ่นเรียกว่าการประมง น้ำโขงแม่น้ำโขงนะคะ อันนี้เพิ่นโอ้เพิ่นกำลังยกสะดุ้งนะคะ อันนี้น่าจะเป็น มาหากินตามภาษาบ้านๆเราเนาะอันนี้เนาะก็คือยกสะดุ้งนะคะ เอาปลาแม่น้ำโขงมากินนะคะ คือปลาที่เกิดจากทางแหล่งธรรมชาตินะคะ แม่น้ำโขงนะคะ ปลาจากแม่น้ำโขงคือเป็นปลาที่มาจากธรรมชาตินะคะ ตรงนี้ แต่ว่าปลาที่เลี้ยงก็คือปลาเลี้ยงนะคะ ปลาที่เพิ่นโยนหัวอาหารให้กินนะโยนหัวอาหารให้กินอยู่ตรงนั้นก็เป็นปลานิลหรือว่า น่าจะเป็นปลานิลนะตีก็น่าจะเป็นปลานิลนี่แหละค่ะ แต่ว่าอร่อยนะคะ ถ้าได้กินนะคะ เนื้อปลานิลอยู่ที่แม่น้ำโขงเพราะว่ามันเป็นแม่น้ำที่ไหลนะคะ จะเซาะ ทำให้ปลามันแข็งแรงแล้วก็เนื้อแน่นอร่อยแล้วก็มันดีนะคะ นั่นแหละค่ะจะทำให้ปลาไม่คาว แล้วก็มาอยู่ที่จุด ถนนนะคะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ถนนศรีเชียงใหม่นะคะ ถนนศรีเชียงใหม่อำเภอศรีเชียงใหม่นะคะ โทษทีค่ะ อยู่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายเหมือนเดิมนะคะ มุ่งหน้าไปสู่อำเภอท่าบ่อนะคะอำเภอท่าบ่อเป็นอำเภอหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังได้ยินชื่อได้ยินเสียงมานานแล้วนะคะ ทางด้านความเจริญ มากๆเลยนะคะชื่อเสียงโด่งดังมากๆเลยนะคะอำเภอท่าบ่อยังไม่เคยเห็นสักครั้งคราวนี้ได้เห็นแน่นอนนะคะอำเภอท่าบ่อนะคะตีได้ยินแต่ชื่อว่าอำเภอท่าบ่ออำเภอท่าบ่อนะคะ เป็นอำเภอที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดใน จังหวัดหนองคายเลยนะคะอำเภอท่าบ่อนะคะ ทุกคน ถนนตรงนี้จะเป็นถนนสี่เลน แล้วก็มีเกาะกลางถนนข้างหน้าก็จะเป็น มีเสาไฟส่องสว่างเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนถนนอยู่เมืองไทยแต่ละเส้นจะคล้ายกันหมดต่าง แต่ว่ามีจุดพิเศษแตกต่างกันแต่ละจุดนะคะ ถนนนะคล้ายกันหมด แต่ว่าแต่ละเส้นแต่ละสถานที่แต่ละเขต แต่ละอำเภอจะมีจุดพิเศษแตกต่างกันนะคะ ทุกคนก็สังเกตดูเอากันแล้วกันนะคะ เพราะว่าการพัฒนาแต่ละเขตก็ อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ก็มันสวยงามนะคะ สวยงามสวยงามไม่แพ้กันเลยนะคะ แต่ละเขตนะคะ แต่ละเขตสวยงามไม่แพ้กันเลย นะคะ ทุกคน ถนนก็คือให้ความสะดวกสบายกับเราอย่างสุด สุดๆเลยนะคะ ถนนนี่ทั้งสวยทั้งสะอาดและทั้งงามตานะคะ ทุกคน นะคะ ตรงนี้จะมีป่าด้วยนะคะแถวนี้บ้านหมู่บ้านจะห่างหน่อยนะคะแถวนี้นะคะแต่ก็เป็นร่องอยู่เป็นหมู่บ้านที่อยู่แคมป์แม่น้ำเหมือนเดิมนะคะ
เขตนี้ก็จะมีวิวที่สวย
งามไม่แพ้กันแต่ละที่นะคะอันนี้น่าจะเป็นต้นสักหรือเปล่านะคะเบื้องขวามือตีน่าจะเป็นต้นสักหรือว่าต้นอะไรคะเนี่ย ประมาณนี้นะคะ แต่ละที่แต่ละเขตนะคะไม่มีความสวยงามไม่แพ้กันนะคะแต่ละ อำเภอนะคะเขาจะมีความ เป็นเอกลักษณ์และความโดดเด่นของเขาแต่ละเขตนะคะทุกคนนะคะ มีดูถนนนะคะโอ้โหสวยมากๆเลยนะคะถนนตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะจะมีลายขีดแบบนี้เลยนะคะแท่งบารีเออร์ก็เหมือนกันนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน นะคะ ท้องฟ้าวันนี้ก็สีสดใสนะคะท้องฟ้าวันนี้ สีฟ้าครามเลยค่ะทุกคน นะคะดูก็ชมกันไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าตีจะพาไปสู่อำเภอท่าบ่อนะคะตรงนี้ก็จะเข้าเขตอำเภอท่าบ่อแล้วนะคะ ดูป้ายก็แล้วกันนะคะบ้านหม้อหรือเปล่าคะบ้านหม้อประมาณนี้นะคะบ้านหม้อก็บ้านหม้อนี่ขึ้นกับอำเภอท่าบ่อแล้วนะคะบ้านหม้อถ้าตีจำไม่ผิดนะคะ ก็ทุกคนถ้าตีพูดผิดตีก็กลับขอโทษขออภัยนะเพราะว่าตีก็รู้แต่แค่ว่าตีจะมุ่งหน้าไปที่อำเภอเชียงคานนะคะ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะอำเภอเชียงคาน100 กว่ากิโลนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็สวยมากแล้วนะคะประมาณ4 โมงกว่าจะ5 โมงแล้วนะคะ แล้วก็จะ ยิงยาวกลับชัยภูมินะคะแต่ไม่รู้ว่าจะกลับถึงชัยภูมิกี่โมงนะคะ แล้วก็เข้าเขตอำเภอท่าบ่อแล้วนะคะทุกคนอำเภอท่าบ่อนี่ก็นี่ค่ะมันก็มีความเจริญไม่แตกต่างกันนักเลยนะคะ อันนี้น่าจะเข้าไปถึง นะทุกคนข้างซ้ายมือก็จะเป็น ราวเหล็กกั้นไว้นะคะ โอ้มีต้นอะไรนะเพิ่นเรียกว่าต้นมะพร้าวนะคะต้นมะพร้าวหลายๆต้นอยู่นะคะ เนี่ยค่ะเราเข้ามาสู่อำเภอ ท่าบ่อแล้วนะคะ นะคะทุกคน ก็เป็นอำเภอท่าบ่ออำเภอท่าบ่อนี่ก็เป็นอำเภอหนึ่งที่ใหญ่มากๆเลยนะคะอำเภอท่าบ่อนะคะ ตีก็ไม่รู้พิกัดหรอกนะคะว่าอยู่บ้านอะไรนะคะรู้แต่ว่าอยู่อำเภอท่าบ่อแค่นั้นนะคะพิกัด <laughs> รู้แค่ว่าอยู่อำเภอท่าบ่อก็อีกอะไร50ให้วิ่งประมาณ50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือเปล่านะคะ นะคะ ถนนหนทางร้านค้าร้านขายมีครบเลยนะคะร้านมันเรียกว่าร้านอะไร คลินิกหมออะไรก็มีครบนะคะ ดูเสาไฟนะคะดูเสาไฟเสาไฟนี่ถี่ชิดเลยนะคะเสาไฟ ถนนก็จะขึ้นโนนลงโนนขึ้นโนนลงโนนแบบนี้นะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็ออกมาจากตัวเมืองอำเภอท่าบ่อแล้วนะคะ ก็ไปต่อที่เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางสู่อำเภอสังคมนะคะอำเภอสังคมตอนที่อยู่ในเมืองตีไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้จับโทรศัพท์ขึ้นมานะคะ ทุกคนตรงนี้ตีก็ขอถ่ายเอาแต่แค่นอกเมืองกันแล้วกันนะคะต้องทางเส้นนี้ก็สวยไม่แพ้กันเลยนะคะ ดูนะคะ ทุกคนถึงว่าจะไม่มีแท่ง barrier อยู่จุดใจกลาง แต่ก็มันมีเกาะกลางถนนนะคะ ที่เป็นเรื่องที่สวยงามนะคะ แล้วก็ถนนก็เรียงรายกันสวยงามไม่แพ้กันเลยนะคะ อันนี้จะอยู่ติดพันกับธรรมชาติสุดๆเลยนะคะ ตรงนี้ทางซ้ายมือเราก็จะเป็นแม่น้ำโขงเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าถนนเส้นนี้วิ่งตามเขาเรียกว่านี่วิ่งตามริมแม่น้ำโขงนะคะ ถนนเส้นนี้นะคะเพราะว่าตีจะลัดจากที่นี้ไปที่อำเภอเชียงคาน ถ้าไปไม่ถึงก็เหนื่อยถ้าเหนื่อยก่อนก็คงจะไปไม่ถึงหรอกนะคะ เพราะว่าจุดประสงค์หลักตีวันนี้ว่าจะไปถ่ายอะไรนะอยู่ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยค่ะเขาเรียกว่าอะไรสกายวอล์กหรือเปล่านะคะ ประมาณนี้ตีว่าตั้งใจจะไปถ่ายสกายวอล์กที่อำเภอเชียงคานนะคะ จังหวัดเลยนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปถึงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนนี้มันกว่าจะไปถึงหมูก็ประมาณ ถ้าวิ่งไปจริง ๆ ก็ประมาณสัก3 โมงเย็น3 โมงเย็นโอ้โหกลับบ้านก็ประมาณจะเที่ยงคืนถึงไหมคะนั่นนะก็ประมาณนี้แหละค่ะ ดูสถานการณ์ก่อนนะคะ แล้วตีจะพาไปเที่ยวต่อนะคะ ทุกคนก็ชมกันบรรยากาศนำถนนหนทางไปพร้อมกันเรื่อยๆนะคะ ทุกคนอาจจะขยุกขยิกบ้างนะคะ เพราะว่าตีใช้มอเตอร์ไซค์ถ่ายนะคะ เพราะว่ามันมีลมพัด ลมพัดตีกับกล้องโทรศัพท์ตีนะคะนั่นแหละค่ะ ก็เลยทำให้ภาพไม่ออกมาไม่ค่อยดีนะคะ และอีกอย่างหนึ่งตีก็ไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นด้วยนะคะ เพราะว่าสั่งไม้กันสั่นมาสามอันได้ไม้เซลซี่ทั้งสามนะคะ ตีเลยไม่กล้าสั่งอีกเลยนะคะ เพราะว่าใช้ไม้กันสั่นถ้าลมมันพัดมันจะใช้ได้หรือเปล่า ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่อำเภอท่าบ่อนะคะ แต่ว่าอีกประมาณสัก14-15 กิโลก็จะเข้าอำเภอสังคมนะคะอำเภอสังคมก็เป็นอำเภอหนึ่งที่เป็นขึ้นกับจังหวัดหนองคายนะคะ เป็นอำเภอสุดท้ายที่เชื่อมต่อระหว่างเมืองเลยนะคะ ระหว่างเมืองเลยหรือว่าอำเภอเชียงคานประมาณนี้นะคะ ถ้าตีจำไม่ผิดนะคะ ถ้าตีพูดผิดตีก็กราบขอโทษขออภัยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกตีได้นะคะ คนไหนที่อยู่แถวไหนหรือว่าพี่ๆ FC คนไหนที่รู้จักก็สามารถคอมเมนต์มาบอกตีได้ว่าอำเภอสังคมใช่หรือเปล่านะคะ ที่ติดกับอำเภอเชียงคานหรือว่า ติดกับจังหวัดเลยเนี่ย น่าจะเป็นอำเภอสังคมนะคะ เป็นอำเภอสุดท้ายที่ ขึ้นกับ จังหวัดหนองคายนะคะ ถ้าตีแนะนำผิดหรือว่าข้อมูลอะไรผิดเพี้ยนไปตีก็กราบขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาบอกตีใต้คลิปได้นะคะ อันไหนที่ตี สามารถปรับปรุง แก้ไขได้ตีก็จะปรับปรุงและแก้ไขให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ให้การติดตามรับชมตีมาโดยตลอด การใช้ศัพท์ภาษาอาจจะมีทั้งภาษาไทย อาจจะมีทั้งภาษาลาวนะคะ ก็การใช้ศัพท์ภาษาไทยอาจจะมีการผิดเพี้ยนไปนะคะ ตีก็กราบขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ หรือว่าคำพูดใดที่มันไม่เหมาะสม นะคะ หรือว่าพูดไปตีก็ไม่ได้มีเจตนาจะพูดในแง่ร้ายนะคะ ตีก็ กราบขอโทษขออภัยนำจริงๆนะคะ ถ้าตีพูดผิดไปหรือว่าพูดผิดเพี้ยนอะไรไปนะคะ แล้วก็คลิปนี้ตีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กราบขอบพระคุณพี่ๆ FC ทุกท่านทุกเลิฟทุกไลค์ทุกการติดตามรับชมนะคะ ที่มา